สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนยจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาฝึกภาษาอังกฤษนะ กับหนังสือการ์ตูนดิสนีย์ไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า Christmas Story Book Collection นะคะ เป็นหนังสือนิทานนะคะ ของดิสนีย์ซึ่งต้องบอกว่าข้างในมันน่ารักมากนี่ ก็คือเปิดมาเราก็จะเจอ Toy Story เลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือคือตัวใหญ่มากแล้วก็สามารถอ่านได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยคือภาพสวยมาก นี่นะ เนี่ยก็จะมีเรื่อง Toy Story แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่อง Duck Mickey and Minnie เนาะดูดิคือภาพแบบสวยจริงๆ นี่ให้ดูนะคะ แล้วคือน้องจะเป็นเล่มใหญ่มากนะคะ มีหมีพูห์ด้วยนะคะ มีหลายเรื่องมาก แล้วก็มี Lady and the Tramp ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเปิดให้ดูคร่าวๆเนาะ อันนี้จะเป็นนีโม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเล่มต่อไปกันนะ ดูความหนานี่ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นเล่มนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสีสันสดใสมากเปิดมานะคะ เราก็จะเจอนี่เลยพินอคคิโอนะคะพินอคคิโอนะ Lady and the Tramp นะคะ น่ารักเนาะ แล้วก็กวางแบมบี้ ใครยังจำกวางแบมบี้ได้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ และในเนี้ยใครชอบแบบตัวละครตัวไหนที่สุดอะพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนี่ อันนี้ก็คือเป็นเรื่อง Cars นะคะ นี่แบบว่าเยอะมากเลยนะคะ และเล่มสุดท้ายนี่ และเล่มสุดท้ายนะคะก็คือเล่มที่เนยชอบมากนะ เพราะว่ามันเป็น Story Book Disney Princess Collection นะคะ ใครที่ชอบเจ้าหญิงเหมือนเนยนะ ต้องเล่มนี้เลยนะคะ เล่มนี้จะเป็นแบบว่าเปิดมาก็คือจะมีเหล่าเจ้าหญิงสวยมาก คือแค่ภาพก็คุ้มแล้วทุกคน อันนี้คือ แบบเนี่ยดูภาพดิ คือแบบซินเดอเรลล่าสวยมากนะคะนี่นะ เฮ้ย ดูดิ สวยเนาะ เล่มเนี้ยคือจะสวยมาก เพราะว่าดูสีดิแล้วคือประกอบกับมันเป็นแบบ เนี่ยมันเป็นแบบหนังสือนิทานที่ทำให้มันน่าอ่านมากๆเลยนะคะ เจ้าหญิงเบล ดูดู Prince Adam หล่อมาก นี่สำหรับใครนะที่อยากจะต้องการฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะเนยรับรองว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ไปอ่านพวกเป็นแบบการ์ตูนดิสนีย์ที่เราชื่นชอบนะคะนอกจากเราเนี่ยจะได้คำศัพท์แล้วนะ เราก็ยังเพลิดเพลินกับตัวการ์ตูนที่เราชอบด้วยนะ วิธีการที่ฝึกภาษาอังกฤษที่ง่ายที่สุดเลยเนยจะบอกว่าจะต้องเรียนรู้จากเรื่องที่เราชอบนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะเนยก็ไปก่อนแล้วนะคะ ใครสนใจนะตุ๊กตาหรือว่าหนังสือภาษาอังกฤษก็จิ้มลิงก์ที่ไบโอได้เลยนะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย